สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกม Valiant Force 2 นะครับผม เกมแนว Turn-based ภาพสวยนะ น่ารักกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ ก็มีในเรื่องในเรื่องอะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะ โอเค ไปดูนั่นเลย นะฮะว่าเป็นอะไรยังไงเล่นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม
そうはないでしょう。
เข้ามาแล้วนะฮะ ก็ เราไปลุยเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็มาที่ผจญภัยตรงนี้นะฮะ โอเคครับผมมาแล้วนี่ก็จะมีแคมเปญกับพวกดันเจียนประจำวันนะก็อันนี้เป็นพวกในเรื่องของหาวัตถุดิบ นู่นนั่นนี่นะฮะเราไปที่แคมเปญ ไปลุยด่านกันเลยดีกว่านะครับผม นี่มาแล้ว ไปครับผมก็ อ่ะ เริ่มจากด่านนี้เลยแล้วกันครับเนี่ยมี ช่วย ด่านนี้จะเป็นพวกสะสมดาวนะรับไปทองไอเทมได้ โอเคประมาณนี้ก็ลุยเลยบุ๊บ นะก็จะมีนี่มันก็จะมีสอนแหละนะครับผม passive skill นู่นนั่นนี่มันก็จะบวกบับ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 เพื่อนให้อะไรประมาณนั้น นะฮะ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นก่อนที่จะเริ่มเล่นก็จะมีการจัดทีมก่อนเนาะ นะก็จะหมุนกล้องอันนี้ได้ตาม ถนัดแล้วกัน นะครับแล้วก็การจัดรูปแบบทีมนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้สามารถลงตัวละครได้ห้าตัวละครนะครับผม นี่ ก็เลือกเลยครับผมกดปุ๊บ นะฮะแล้วก็แบบเลือกที่ลงได้เลยนะครับอะไรประมาณนี้ นะฮะแต่ละตัวเนี่ยก็จะสามารถ นี่ไหมสามารถ เชื่อมโยงมันจะมีลูกศรเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ ใช่นะใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่แหละนะมันจะก็จะวิ่งวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว วิ่งกดผิด ตายแล้วไปไหนแล้วจ๊ะ นี่ นะครับแล้วก็จะเราจะย้ายนี่มานี่นะฮะเพราะมันชี้กัน นะมันน่าจะเป็นพวกลิงก์อะไรเห็นไหมอย่างเงี้ยลิงก์กันแล้ว โชว์นี่นี่ก็ลิงก์กันแต่นี่มันไม่ลิงก์กันนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ อีหยังนะครับ เดี๋ยวลองลงมาข้างล่างก่อน ชวบ อืม ก็ ยัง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 เหมือนเดิมนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็น เพราะอะไรหรือเปล่า โบนัสความชื่นชอบนะอ่ะโอเคครับผม ตามนั้น จริงๆมันมีแบบนี้ด้วยนะ อะไรวะ อ่า จัดแบบ auto อ่ะ เออ มันอยู่อยู่ตรงไหนวะ เคยทำได้อยู่นะ โอเค ช่างมันละกันนะครับ อันนี้เป็นกองทัพ unit เสริมนะครับ ก็คือเพื่อนนะนะครับผม ไม่รู้ว่าสามารถเอามาใช้ได้ยังไง ไปเลยแล้วกัน ลุยเลย ได้ไม่เสียเวลาเน่มาแล้ว ก็เป็น turn-based แบบ เอ่อ อะไรวะ Final Tactics แล้วกันเออครับ ประมาณนี้ ปุ๊บปั๊บนี่แม่บัฟบัฟบัฟใส่กันปัง มาเนี่ยครับผม ระยะการเดินนะ โอ้เมื่อกี้ผมกด auto ไปนี่หว่า ชึบ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เอา auto ก่อน ปึ๊บ อย่าเพิ่ง auto สิลูก อ่า โอเคครับผม มันใช้ skill นะ ทีมเราใช้ skill buff กันใหญ่เลยนะครับผม โอเค มีค่า เอ พี ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกไม้ตายแล้วกันนะครับ คิดว่านี่ครับผม ศัตรูมันสามารถโจมตีเราได้นะ ก็ เอ่อ เราเดินไปซัดก่อนเลยแล้วกันครับผม กดคลิกตรงนี้นะหรือจะใช้ skill เนี่ยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เราอันนี้จะเป็นโจมตีธรรมดา ชวบเนี่ยก็จะมีบอกครับผมว่า damage ลดอะไรไปเท่าไหร่ จัดไปฮะ ฟาดเขาให้ ยังไงยังไง นี่มีลิงก์กันนะผมมีการกระตุ้นนะ เนี่ยไอ้ที่ลิงก์ลิงก์ก็เมื่อกี้แหละ นะฮะ อ่า เดินไปชนก่อน สวัสดีครับ นี่เล่านี่ติด buff ติด buff เดินนิดเดียวเอง โอเคไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆไปแล้วกัน จบ turn ไป จบ turn ไป เออ ตัวนี้ไปเก็บของก่อน โอเคครับผม มันจะมี item นะ ตาม ตามด่านก็พยายามเก็บมันก็ได้ของ นู่นนั่นนี่นะฮะ โจมตีได้ไหม ไม่ถึงครับผม เมื่อไม่ถึงก็ เดินไปหาก่อนครับ ชิวๆ ใช้ skill ไม่ได้ ไปครับ จบ turn ดีกว่า นะฮะ ลุย <coughs> โดนครับผม ทีมโอ้ยสามร้อยว่ะ ตายแล้ว ตายเลยพี่น้อง กำลังเสริมมาแล้วนี่ครับ ถ้าถ้าถ้าเสียชีวีกำลังเสริมก็จะมานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน อือฮึ มา อ่า เสริมโล่ใช่ไหม เดี๋ยวไปจัดนี่ก่อนเลย อันนี้ไม่มีแพ้ทางด้วยนะ อันนี้เราน่าจะแพ้ทางปะวะ ยกเลิกก่อนครับผม ขอดูตารางแพ้ทาง อ่านี่ตารางแพ้ทางครับด้านบนนะ โอเคเราแพ้ทางครับ เดี๋ยวเพิ่งไปลุยเลยตัวนี้ จัดไอ้นี่ก่อนเหมือนเดิม ฟาดมัน โอเคตูมให้ เป็นตัวนี้ครับเราใช้ skill ก่อนเลย buff เพื่อนก่อนครับผม มาแล้วแอนิเมชัน skill ฟิง <laughs> จริงๆถ้าไม่กดคูณมันก็จะนี่นะ มันก็จะโชว์ แอนิเมชันแบบยาวๆเลยมาแล้วตัวนี้ทีเด็ด ทีเด็ดฟาดไป ตุ้มให้นี่มีโจมตีแบบ สองช่องด้วยนะครับผม อ่า โจมตีถึงไหมเนี่ย โจมตีไม่ถึงไง ไม่เป็นไรครับเราค่อยๆกระเทิบกระเทิบเข้าไป โอเค กระเทิบเข้าไปก่อน อ่าครับตัวนี้เป็นตัวฮิลนะ ก็ โดนโจมตีได้เหมือนกันนะไปครับผมตีไปก่อน โจมตีมัน ตีเราเบาหวิวบ้าบอที่สุด แม่ อ่าได้ฮิวจากเพื่อนใช่ไหมเน่ เน่อ่ามันจะบัฟบัฟ เละเทะกันอยู่อย่างนี้แหละนะฮะ ถึงสตูแล้ว ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราเก่ง <laughs> ปั๊บสิ มา โดนยิงอุ้ยสี่ร้อย มันแพ้ทางไง มันต้องเอาตัวไฟมาผมไม่มีทีมไฟเลยนะ ถ้าจะแย่นะตอนนี้นะ อืม ต้องจัดแล้วแหละครับผม ต้องจัดก่อน ไม่ไหวแล้ว อืม ผมใช้ skill ดีกว่า หวด ชึบ มาสิ ฟาดฟัน นี่เรา สวย นะฮะ ยังไงต่อสิ เดินไม่ถึงว่ะ งั้นเราหวดเจ้านี่ไปก่อน หวดแบบเบาๆไปก่อน มา มา เป็นตัวฮิวก่อนดีกว่าครับผมตอนนี้ ชึบฮิวสวยงาม ฮิวโอเค บอกว่าตัวนี้ยัง delay อยู่นะครับผม จัดการเจ้าแล้วกัน ไปฮะ โอ้ไม่ มาดิ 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 ตายไหม กูเนี่ยตายไหม มาเธอเราแล้วนี่ครับ งานนี้สบาย สบายครับผม อ่า ยังไงดีวะ ฟันไปก่อน ปึ้ม โอเค อ่า ยิงทิ้งก่อนเลยพี่น้อง หัวจิครับ ไม่เงี้ยแล้วเข้าด้านหลัง ไม่มีไม่มีอะไรหรอก ไปฮะ ฟาด อีกสักหนึ่งที ตอนนี้มันสายแทงนะ จะยิงเบาๆ สักนิดหนึ่ง เกือบ เกือบม้อย มาดิ นั่นแหละ ขอใช้ skill สักนิด ว่ามันจะเป็นอย่างไร อ๋อ buff อย่างเดียวครับผม ลองเลย หวด ยัง ยัง ยังไม่ตายอีก ปะโท มาสิครับ อ๋อ นี่เป็น buff นะ ตัวนี้นะ บูทเป็นบูท buff นะ หัวสิครับ จบข่าววาว very good นะ แน่เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้แหละ เออนะ นี่น่ารักสดใส ครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ ดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับผม โอเคครับผม มาดูระบบอื่นๆกันดีกว่า ก็ยังไม่ได้เปิดอีกเยอะนะ ก็ไปลองลองเล่นกันดูนะครับผม มีในเรื่องของอารีนานะเรือเหาะ แล้วก็มีกิลด์ด้วยนะครับ อามาสถาบันศึกษานะครับ ก็อันนี้เป็น อ่า ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น quest นะฮะ รับรางวัลไปครับผม ปลดล็อกนะน้องคนนี้ ปึ้ง นะครับ ก็ทำ quest นะฮะ จิ๊กซงจิ๊กซออะไรพวกนี้แหละนะครับผม ตาม ตามนั้นนะครับ ก็ ก็ไปลองลองดูนะ มอบฮีโร่ก็ได้ก็ได้ของขวัญหนึ่งครั้ง yes อ่ะ อ่ะ โอเค ลอง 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 ลองกันดูนะจ๊ะ เอ่อ โอเค อันนี้เป็น หวานอะไรเย้ายวนอะไรสักอย่าง นะฮะ เหมือนเป็น quest นะครับผม ซึ่งก็เนี่ยเอาซองจดหมายนะครับผมมา มามาแลกซื้อนะ พวกนี้นะ ของก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้ ปึ๊บ นี่ มีใบตั๋ว summon นู่นนั่นนี่ นะครับ ก็แล้วแต่ชอบกันได้เลยนะครับ ว่าจะซื้ออะไรยังไงนะครับ ต่อมาเป็น summon นะผมก็ กระชุปอง กระชุปองเกมนี้นะฮะ นี่มาครับผม เรามาเปิดกาชากันนะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะผมมี น้องคนนี้นะได้มาแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น summon แบบน่าจะเสียตังค์นะเพราะใช้ใช้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ summon ทั่วไปนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะผมจัดไปสักหนึ่งทีแล้วกัน นะฮะสำหรับ summon คูณสิบไปเลย นะรับประกันฮีโร่ เอส อาร์ ขึ้นไปนะเมื่อ summon สิบทีนะผมนี่การเปิดกาชาเกมนี้ฮะน้องคนนี้ใช้ได้ ลั่นไกลครับผมเอ้ย หมุนปืนนิดหน่อยครับลูกโม่ ยิงตูม ยังไงสิ สีทองว่ะเพื่อน ตัวเดียวใช่ไหม <laughs> นี่ โอเคเขาการันตีนะ
我が子を失う痛み。
โอเคก็มีแล้วด้วยแหละนะครับ ตามนั้น แล้วก็นอกนั้นก็จะ R นะครับผม ตามสูตรเกมเกลือ <laughs> นับนั้นก็จะเป็นเศษนะผมนู่นนั่นนี่นะฮะ เอาไว้น่าจะน่าจะเอาไว้อัพตัวละครได้ นะครับไหนสักทีดีปะ โมโห เอส เอส อาร์ มาโชว์หน่อยดิ ไปลูก บรรลุความสำเร็จแล้วสอง ปึ้ง เอส อาร์ สาม ครับพี่น้อง อีกสักทีมา ขึ้น ไปลูกพ่อ ชวบ เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่ง <coughs> เวทีกูดไม่มาสักที ตามนั้นครับประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะครับผมก็นะ โอเค นี่จะเป็น quest นะฮะก็ quest ประจำวัน quest ในสัปดาห์อะไรเงี้ยก็เข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับรับทั้งหมดนะไม่ต้องไปนั่งรับทีละอันนะเสียเวลาเวลา จัดไปครับผม ควิ้ง นี่ ตามสูตร ก็มารับนี้ด้วย โอเค ต่อมาครับผมก็ด้านล่างนะ ก็จะมีพวกฮีโร่นะ ตรงนี้คือเข้ามาอัปเกรดตัวละคร นะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเลือกเป็นแบบมา เป็นสายก็ได้นะครับ หรือจะดูทั้งหมดก็ได้นะครับ ไออันที่มีติ๊กๆเนี่ยมันเหมือนจะเข้าไปอัพได้มั้ง นะฮะ ลองน้องคนนี้แล้วกัน เมโลดี้ นะครับผม นี่เป็นสายฮิลเรานะครับผม ซึ่งเออว่ะ มีฮิลไหมเนี่ย ฮิลมีแค่นี้เหรอ โอเค here we go นะน้องคนนี้ใช้ได้ <laughs> นะฮะ skill ก่อนเราก็จะมี skill นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ครับ มีพี่สุดหล่อคนนี้นะครับผม ไม่เป็นไรครับ เอาน้องคนนี้แล้วกันนะครับ ไหนๆก็อัพมาแล้ว นะครับผม ก็ทำการอัปเกรดด่วนไปเลยนะครับผม ซึ่ง นี่กดไปเลยครับ มันก็จะอัพแบบตูมเดียวรู้เรื่องนะครับ เต็ม max นะ ถ้าถ้ามีของอัปเกรดถึงนะ ก็ใช้เงินนั่นแหละ เออ ตกกระตกจัง <laughs> เครื่องคือถึงนี้แหละ มา โอเค เก่งขึ้นเล็กน้อยนะ ถึงปานกลางนะครับ แล้วก็มีการอัพเลื่อนขั้นนะครับผม คาดว่าน่าจะเป็นการเพิ่ม max level ด้วยนะ ใช่ไหม ไม่บอกกูด้วย <laughs> โอเค ก็ต้องมีเศษนะครับ มาทำการอัปเกรด นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกสายนะ เวทมนต์ระยะเท่าไหร่ เคลื่อนที่เท่าไหร่นะ ก็จะมีบอกหมด นะฮะ อันนี้ คืออะไรวะ อ่า รายละเอียดฮีโร่นะครับ ก็ มีเรื่องราวนะ แล้วก็มีระบบเสียง
旅するヒーラーで元看護師も。
อะไรทำนองนี้ อ่า เปลี่ยนเป็น สาม ดี หน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ต่อมาครับผมเป็น skill นะ skill เนี่ย อืม มันจะมีให้ up level ด้วยแหละ แต่ว่า ก็ไม่รู้อัพยังไงครับผม น่าจะต้อง ทำการ เนี่ยอะไรสักอย่างตรงนี้นะ อ่า เห็นไหม น่าจะใช่แหละ <laughs> เฮ้ย นี่ไม่ใช่นี่หว่า นี่มันมีการปรับทิศทางออร่านะครับ เพื่อที่จะ อ่า ทำการจัดทีมได้แบบ แจ๋วยิ่งขึ้น เออ นะครับผม ส่วน skill ต้องปลดล็อกเมื่อมีอาชีพ ปลดล็อกอาชีพ โอเค เกมนี้มีอาชีพนะ เออ ผมดูลืมเลย อ่ะ ต่อมาเป็นคลังอาวุธฮะ ก็กดใส่อัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ ทำแบบนี้ฮะ ทำการคลิกที่ อาวุธนะ แล้วก็อัปเกรดเร่งด่วนนะผมก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ อัพไปเลยนะครับ ถ้าตังถึงนะ ประมาณนั้น โอเค ต่อมาเป็นอาชีพครับนี่ มีสายอาชีพในแต่ละตัวด้วยนะครับผม ถ้าเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยจะแยกสายแบบ อีกนะครับ แต่นี่ก็จะเป็น R นะ ก็จะมีตามนี้นะครับผม ก็อัพอัพไปนะครับ skin อืม นะครับ กดเข้ามา ต้องไปซื้อแหละ ดูดูแล้วนะครับผม ใช่ไหม ยังไม่มีสักอย่าง ให้กูเข้ามาทำไม อ่า ความชื่นชอบฮะ ก็ ถ้ารับของขวัญ นี่ ให้ของขวัญได้นะครับผม ซึ่ง ก็มีของพวกนี้แหละ นะครับ <coughs> ถ้าเลเวลสามใช่ไหม ก็จะน่า น่าจะได้เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลด้วย แบบนี้ฮะ นะ เป็นไง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ในการอัปเกรดตัวละครนะ โอเค นะ ภาพตัวละครนะครับผม ค่อนข้าง สวยเท่เลยนะครับผม บางตัวก็เซ็กซี่อะไรทีเดียวเชียว นะฮะ นี่เป็นไง อ๋อ <laughs> โอเค ต่อมาครับผมเป็นการ์ดนะฮะ การ์ดอันนี้ก็คือ คือ คือ ก็คือ เอาไปใส่ทีมนั่นแหละนะครับผม สามารถอัพเพิ่มเลเวลได้ด้วยนะครับผม เอฟเฟกต์ก็ตามนั้นนะครับ ไม่มีของอัพครับ ตามนี้เลย เอฟเฟกต์ครับ ก็อ่านไปนะครับผม มันคืออะไรล่ะ ก็รักษา unit นู่นนั่นนี่ตามนี้นะครับผม เป็นการ์ด อ่า ประมาณนั้น นะครับ ซึ่ง มีการ์ดหลากหลายนะ มีการ์ดหลากหลายเลย นี่ มอบอำนาจให้แก่ทีมไฟ โชป้า โอเค ต่อมาครับผมทีมนะฮะ ก็จัดทีมนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ ไม่มีอะไรมากมายนะ นี่ครับผมจัดทีมครับ แบบ auto จัดต้อง auto ข้างนอกนี่หว่านะครับผม แล้วก็เอาการ์ดตรงนี้เนี่ยมาใส่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังๆก็จะสามารถปลดล็อก เพิ่มเติมนะ นี่ก็ไปผ่านด่านไปทำอะไรเอานี่ครับ ก็จะก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยเอาทีมอะไรยังไงนะนะครับ ไปทีมสองกัน auto ไป นะครับ auto แบบทีมที่ดีที่สุดที่เรามีตอนนี้นะ จัดไปครับผม นี่ก็จัดเป็นธาตุได้นะ บางด่านก็อาจจะต้องใช้ธาตุ นู่นนั่นนี่นี่ก็จะเป็น ดีที่สุดที่เขาตั้งมาให้นะ แต่ก็แหมไม่ไม่มีลงไม่มีลิงก์อะไรให้กูเลยเหรอหรือยังไง อ๋อต้องเข้าไปแก้ไขเองบ้าบอครับก็เข้าไปแก้ไขอะไรเองได้ครับจริงๆจัดเองก็น่าจะดีกว่า นะครับว่าว่าเราอยากจะใช้ตัวไหนมาเล่น combo combo อะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้น ชวบ ยิงกับใครได้มั่งเนี่ยอีหนู ลองจัดเล่นๆก่อนนะ ตัวแงวโอเคจบข่าวตามนั้น ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจำไปเลย อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะผมเข้ามา ดูของนะแล้วก็กดใช้ของที่ที่ต้องใช้นะครับขี้เกียจเข้าไปดูแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ย บาร์อะไรเนี่ย ช่างมันนะตัวเล็กอ่านไม่ออก <laughs> บาซ่าอ๋อ บาซ่าแหม ทำเป็นทีมฟุตบอลกันเลยทีเดียวน่าจะเป็นพวกร้านค้าเออนะครับชัวร์ นี่ ปึ้ง นะครับ ถือเสบียงนะ นู่นนั่นนี่ นะครับแล้วก็ซื้อเนี่ย อ่าจริงๆอุ้ยมันมีขายยัน เอส เอส อาร์ เลย นะครับบอกว่าอันนี้ทรัพยากรนู่นนั่นนี่นะครับก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับใช้เพชรใช้ เพชรอะไรต่างๆนะครับ costume โอ้ costume แจ๋วเลย นะครับ skin นี่ ไง แล้วก็ประจำวัน ก็เลือกช็อปเลือกซื้อได้นะครับประมาณนี้แล้วกัน เอ้ามันไม่ใช่ร้านค้าหรือร้านค้าอยู่ตรงนี้โอ้โห เมื่อกี้มันคืออะไรล่ะ อ่ะโอเคร้านค้าของจริงฮะเพราะว่ามาแบบนั้นเพราะว่ามี สามสิบห้าบาท มาด้วยแน่โอเคนี่คือร้านค้าของจริงนะร้านค้าของจริงต้องเสียตังค์จริง นะครับผม นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมจำกัดนะ อ่าธัญมณีนะ โอเคนี่น่าจะเป็นแบบ season pass อะไรแบบนั้นรายเดือนนะ อืม อันนี้ แคมเปญ ก็ถ้าผ่านด่านเท่านี้เท่านี้ก็จะได้เพชรตามนี้นะครับก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับผมไปเลือกสรรกันเอาเองแล้วกัน ต่อมาก็เป็นเมนูนะครับผมต่างๆทั่วไปนะครับผมมีตลอดการคืออะไรวะ อ๋อกดเข้ามารับของมันคล้ายๆพวกเอ่อ achievement หรือเปล่า ใช่ด้วย คล้ายๆเออพวก achievement อะมี สะสม ฮีโร่เท่านี้เห็นไหมของฮีโร่เท่านี้เลเวลสิบ สำหรับฮีโร่ห้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะได้ ฉายงฉายานู่นนั่นนี่มาส่วนใหญ่จะเป็นฉายานะ <laughs> นะฮะ โอเค มีชุมชน นะครับ ก็นี่ตามนี้เลย แล้วก็มีระบบ เพื่อนนะครับ โซเชียล นะครับ สามารถ add เพื่อนได้นะครับ จริงๆก็จะ add ระหว่าง ตอนเล่นจบนั่นแหละนะครับ แล้วก็ เพิ่มเพื่อนนู่นนั่นนี่ นะครับกำลังรอกำลังส่งนี่คือแล้วเนี่ยเขากำลังส่งแบบ ส่งจดหมายไปนะ ปึ๊บอย่างนี้ป่ะ ใช่ป่ะ อ๋อเหมือนที่เราชวนชวนคำขอไปนะครับ ตอนที่เรายืมตัวละครมาใช้นะ แล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยก็จะมีให้ถามว่าจะเพิ่มเพื่อนเขาไหมอะไรประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ ประวัติอะไรอะชึบ อ๋อ ประวัติ ว่าแคมเปญ ว่ากันต่อสู้ใช่ไหม หรือยังไง งงครับช่างมันละกันนะครับผม นะฮะก็ประมาณนี้เนี่ยดูน้องเขาแบบเต็มตา นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกปฏิทินพวกจดหมายนะไม่ต้องดูอะไรมากมาย มีแกลเลอรี่ด้วยนะแต่ยังล็อกอยู่นะครับผม แล้วก็ โปรไฟล์เรา นะฮะก็ไม่น่ามีอะไรหรอก มีแค่ Unit Team นะครับอ่าเนี่ย เขียนว่าเออคำทักทายนู่นนั่นนี่ นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น การตั้งค่านะครับ เกมนี้ก็ ประมาณนี้มีภาษาไทยสบายๆ ครับแล้วก็อันนี้ตั้งแบบสูงให้ดูหน่อยแต่เครื่องนี้กรืดนะก็ตามนั้น แอนิเมชันไล่นะตลอดไหมหรือวันละครั้งไหมก็ แล้วแต่ ไล่ skill อัตโนมัติไหมส่ง unit เพื่อนออกไปอัตโนมัติไหมนะครับผมก็ตามนั้น อย่าถามฉันดีคืออะไร ตัวบอกสถานะอะไรเงี้ยนะครับผมก็มีการปรับนู่นนั่นนี่นะนี่ก็เป็นบัญชี นะครับกดประตูแล้วก็ผูกเอา นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Valiant Force 2 นะครับผมใครชอบแนวๆนี้ก็จัดไปนะตัวละครน่ารัก นะฮะโอเคครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปละ